พบกับรายการ iTeen Club รายการท่องเที่ยวผจญภัยตามสไตล์วัยรุ่น กับหนุ่มพิธีกรรูปหล่อโต๋นแตร์ พาร์ท อลัน แบงค์ ที่จะพาเราไปสนุกสุดมัน กับภารกิจมัดใจสาวเหล่าเน็ตไอดอลและศิลปินวัยรุ่นชื่อดัง
บอกไว้เลยสี่คนเนี่ยอย่ากรี๊ด
มาร่วมลุ้นไปกับการต่อสู้ในแต่ละภารกิจ และการพิชิตใจสาว ใครจะเป็นหนุ่มที่ใช่ ชายที่โดน ทุกวันเสาร์เก้าโมงสิบห้าทาง Tadada ห้า กับรายการ iTeen Club แล้วเจอกันนะครับ